พระพุทธเจ้าหลวงใหญ่ หลวงพ่อขาว วัดป่าศรีถาวรนิมิตรครับคลื่นวิทยุ 99.75 นะครับ หลวงพ่อถาวรบริเวณรอบๆวัดนะครับ ธรรมชาติคนกับสัตว์ จะไม่แตกต่างอะไรกัน ถ้าไม่ได้ฝึกฝนทางด้านจิตใจ จะดูเหมือนกัน ในพฤติกรรมที่แสดงออกต่างๆ เช่น เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน พระเทพวิมลญาณ เจดีย์หลวงครับ บริเวณชั้นหนึ่งครับ เจดีย์หลวง พระธาตุครับ บริเวณชั้นสองครับ เจดีย์หลวง สรีระ พระเทพวิมลญาณครับ อยู่ใน โลงทองนะครับ ประตูพื้นสีขาว ลายนูนสีทองครับ แกะสลักสวยงามมากประตูครับ ชั้นสอง เทวดา แบกดาบ พญานาคเจ็ดเศียรถ่ายจากชั้นสองลงมานะครับ เป็นทิวทัศน์ที่ สวยงามมากนะครับ เป็นป่า ผมอยู่ชั้น3ครับ เจดีย์หลวงครับ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นผึ้ง หลังใหญ่มากเลยนะครับ ชั้น3ประตูชั้น3ครับ เจดีย์หลวงครับ ด้านบนประดิษฐานสารีริกธาตุพระบรมสารีริกธาตุครับ นี่คือชั้น3ทิวทัศน์ครับ ทิวทัศน์ชั้น3ไม่มี ภูมิ ไม่มีภพภูมิใดดีเท่ากับการเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเรามีการเกิดที่ดีที่สุดแล้ว ควรจะทำภพภูมิเราให้ดีที่สุด หลวงพ่อถาวรครับ วัดป่าศรีถาวรนิมิตร เจดีย์หลวงครับ สูงครับสร้างขึ้นมาเนี่ย สูงกว่าถนนนะครับ เกือบ3 เมตร มองดูบริเวณรอบๆครับ เป็นป่าเลยนะครับ